สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันครับว่าเราไปร้านกาแฟสดเนี่ยจะสั่งกาแฟยังไง หลายท่าน ไม่กล้าเข้าร้านกาแฟสดสั่งไม่เป็น บางทีอยากกินอยากดื่มแต่สั่งไม่เป็นนะครับ อันนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆว่าเป็นยังไง ไปร้านกาแฟเนี่ยทุกเมนูที่เกี่ยวกับกาแฟนะครับ ถ้าร้านกาแฟสดนะ ส่วนใหญ่ก็จะสกัดเอากาแฟข้นๆอย่างนี้นะครับ มาทำเมนูไม่ว่าจะเป็น อเมริกาโน่ลาเต้คาปูชิโน่มอคค่าทุกอย่างก็ต้องสกัดมาอย่างนี้หมดสกัดแล้วก็จะเป็นช็อตนี้จะแบ่งแยกเป็น2ประเภทก็คือร้อนกับเย็น นะครับร้อนจะเข้าใจง่ายกว่าคือสากลกว่านะครับ คือเราได้ช็อตอย่างนี้มาไงปุ๊บถ้าเราไปสั่งเอสเย็นมันก็จะอีกแบบหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันมาแต่ถ้าเราสั่งเอสร้อนเมื่อไหร่ปุ๊บเขาจะเสิร์ฟมาจะเป็นข้นๆอย่างนี้เลยครับ บางที่ก็เสิร์ฟด้วยน้ำกับน้ำตาลอีกซองหนึ่งหรือให้เราไปกดเองอเมริกาโน่ร้อนอเมริกาโน่ร้อนก็คือ เป็นช็อตเมื่อกี้เติมน้ำนะครับแล้วก็จะเป็นพวกคาปูนะครับเป็นกาแฟใส่นมใส่ฟอง นะครับแล้วก็มาเป็นลาเต้ นะครับคือกาแฟใส่นม พวกนี้เมนูที่กล่าวมาหมดเนี่ยคือจะไม่หวานนะเขาจะไม่เติมน้ำตาลหรือไม่เติมความหวานคือเขาจะมีน้ำเชื่อมให้เรากดหรือน้ำตาลให้เรามาใส่กันเอง นะครับแล้วก็จะเป็น มอคค่า มอคค่าก็คือ จะเป็นกาแฟใส่ผงโกโก้ นะครับนี่ฮะแล้วก็แต่งหน้าด้วยซอสแล้วแต่ร้านนะครับคราวนี้เรามาดูเมนูเย็นมั่ง เมนูเย็นก็ตั้งต้นจากช็อตเมื่อกี้ครับถ้าเราสั่งอเมริกาโน่เย็นครับเราก็จะได้เป็นโอเลี้ยง ก็เป็นกาแฟช็อตบวกน้ำ นะครับใส่น้ำแข็ง ถ้าเราสั่งเป็นเอสเย็นอันนี้ก็เราคุ้นเคยกันกาแฟใส่นมใส่นมข้น บางร้านก็ใส่เป็นน้ำเชื่อมนะครับใส่นมสดอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นคาปู จะมีฟอง นะครับเป็นกาแฟ top ด้วยฟองนมไม่ใช่วิปปิ้งครีมนะไอ้ตรงฟองนี่มันเป็นนมและตีฟองนะครับมันจะหนาๆเนอะๆแต่ว่ามันจะไม่มัน เหมือนวิปปิ้งครีมไม่ใช่นะครับคนละอย่าง นะครับไปร้านกาแฟก็มีเท่านี้ลองดูครับผม